พูดถึงเรื่องเมื่อวานนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมฮะเพราะว่าก็เกี่ยวข้องกับช่อง
ค่ะ
5 ของเราโดยตรงเลย รายการดีๆเพียบเลยนะครับรอติดตามกันโดยเฉพาะปีหน้านะครับเพราะว่าช่อง
อืม ค่ะ
5 ของเราเนี่ยเมื่อวานนี้เขาก็เรียกประชุมรวมตัวผู้จัดรายการในรอบหลายปีเลยนะครับเพื่อเตรียมตัวก้าวใหม่
อืม
เตรียมรับปี 2567 นะครับก็หารือกันนะฮะระหว่างผู้บริหารของช่อง
ค่ะ
5 แล้วก็ผู้จัดรายการหลักๆเนี่ยก็คุยกันที่ทางนโยบาย
อืม
นะฮะการพัฒนาสถานีนะฮะให้เข้าถึงท่านผู้ชม แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องออนไลน์มากขึ้นด้วยนะครับช่อง
ค่ะ
5 ก็เป็นช่องความมั่นคงนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นช่องมั่นคงก็ตามเนี่ยนะฮะ เขาเรียกทีวีบริการสาธารณะเพื่อความมั่นคงนะครับแต่จริงๆก็มีรายการที่หลากหลายนะ
อืม
สาระบันเทิงการเกษตรคอนเทนต์เกี่ยวกับผู้สูงอายุ
ค่ะ
คอนเทนต์เกี่ยวกับเด็กเยาวชนก็เรียกว่าครบรสเลยนะครับก็อยากจะให้รอติดตามช่อง 5 ของเรากดหมายเลข 5 นะครับผ่านช่องทางออนไลน์หรือว่าช่อง 5 กดหมายเลข 5 ก็ได้นะครับ
อา